สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกับผมภูอยู่กับรายการกาชาไปเรื่อยเปื่อยวันนี้ เราอยู่กับเกม Dragon Raja ReRise ครับผม กับตัวละครยอมุนกันเดอร์ ผมมีแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ผมหวังอย่างยิ่งว่าคุณจะออกมานะครับ คุณยอมุนกันเดอร์ ค่อนข้างที่อยากจะ skip เลย คุณยอมมุนกันเดอ สีม่วงชัดแจ๋ว คุณยอมมุนกัน ผมอุตส่าห์ข้ามตู้ไอ้ไอ้หมอนั่น ไอ้หมอนั่นชื่ออะไรนะ <laughs> อืม ก็ต้องมาแล้วนะครับ คุณยอมมุนกันเถอะ ในฐานะที่ผมชื่นชอบมังกร คุณก็คือส่วนหนึ่งของมังกร <laughs> อีกสองครั้งการันตี เอส อาร์ สีส้ม นครรับ คุณยอมหมุนกัน โอ้โห ม่วงก็ไม่มี สีที่ไม่แสบตา อือหือ ฉันอยากแสบตาจังเลย คุณยอมมุนกัน คุณทำให้ผมได้ไหม คุณยอมมุนกัน เดี๋ยว เรียกเดอะมันดูยังไงไม่รู้อ่ะคุณยอ ผมเรียกคุณว่ายอมุนกันเลย มาแล้ว การันตีนี่หว่า
私はカッセル学院の秘書、ノルマです。あなたにお仕えできること、
ผู้ใดน้อ
大変嬉しく思う。
ดูทรงแล้วว่าน่าจะซ้ำ อืม มันซ้ำแต่แต่ คุณยอมมุนกัน ทำไมคุณเล่นตัวแบบนี้ เห็นผมดองใบ เออ ใบแลใช่ไหม <laughs> ใบตัวแลแบบนี้ ทำไมคุณถึง ผมต้องการ หลุดออกมา สี่ตัวติด โอ้ คุณยอมมุนกัน ในที่สุดคุณก็ออกมาแล้วสินะ
ほら、聞こえるでしょ。
いの鐘の音が。あんたさえよ、
ก็ไม่ใช่ยอเป็นจอเหรอ
素敵な死を与える。
จอมุนกัน เนี่ยอันนี้ก็เขียนว่ายอมูลกัน แล้วสรุปแล้วคุณชื่ออะไรกันแน่คุณจะชื่อจอหรือคุณจะชื่อยอ คุณเลือกมาสักอย่างสิ อันเนี้ยตรงเนี้ย ตรงเนี้ย คุณยอ แต่พอคุณออกมาคุณเป็นจอ ผมเรียกชื่อคุณผิดคือคือคุณไม่ออกมาใช่ไหม <laughs> คุณจอ งั้นลองเรียกจอแล้วคุณจอบุญกัน เด็ก แต่ในนั้นไม่มีเดอะนี่นะ อืมช่างน่าสนใจซะจริงๆ โอ้คุณจอ
ほら。
โหรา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 
弔いの鐘の音。
แต่กูก็ไม่มีเอาไปเปิดเจ็ดบาปคอแลบใช่ไหม
あんたさえ良ければ、素敵な死を
ไม่เป็นไร มีค่าเท่ากัน เราจะเปิดสักให้มันถึงหนึ่งร้อยตรงนี้ ก็พอแล้ว ถ้าเปิดไปมากกว่านี้เดี๋ยวมันจะเท่เกิน อ๋อเปิดไม่ได้แล้วผมซื้ออันนั้นไป เอ่อหกสิบครั้งมันซื้อได้หกสิบครั้งสำหรับเพชร โอ้คุณจอคุณไม่ออกมาแล้วเหรออ๋อผมลืมเรียกชื่อคุณนี่เอง คุณอาจจะหลงอยู่ในรถไฟ ไม่เป็นไรคุณจอ เดี๋ยวผมเรียกเองรอบนี้ นี่ผมขึ้นป้ายให้แล้วว่าคุณจอผมอยู่นี่ รถไฟขบวนนี้จะพาคุณไป ที่ไหนสักที่หนึ่ง ผมไม่รู้หรอผมกดสคริปต์อย่างเดียว อือหือคุณจอเริ่ม คุณจอตื่นสายไหมคุณจอมาไม่ทันขบวนนี้นะสิผมเข้าใจดี คุณอยู่แต่ในห้องไง เออถ้าคุณออกมาตะกี้ อีกสองครั้งนะคุณจอ คุณลุกออกมาจากห้องแล้วรีบมาขึ้นรถไฟเดี๋ยวนี้คุณจอ โอเค ดูทรง น่าจะติดซีรีส์ยาวอยู่ในห้อง นั่งกินเลกุ๊บกุ๊บกับกับ เราหน้าคุณจอ เราก็เป็นสหาย มันดูตรงไหน ว่าการันตีเอ้ย ว่าสีทอง อืม โอ้มาแล้วคุณจอออกมาแล้วคุณอออกมาจากห้องแล้ว
どれだけの犠牲を払えるでしょう。
อือหือ มาดแมนสิ้นดี แต่น่าเสียดาย คุณก็ไม่ได้อยู่ในทีมผมอยู่ดี คุณมินาโตะ จะจะสะจะเส น่าเสียดายจังนะที่ทีมของผมนั้น มีแต่ผู้หญิง คุณเป็นผู้ชายคุณ คุณไม่ได้อยู่กับทีมผม น่าเสียดายจริงๆ ซ้ำไปก็เท่านั้น ผมไม่อัพคุณด้วย <laughs> อีกสามครั้งการันตี อีกสามครั้งการันตี เพื่อเปิดหาคุณยอมุนกัน แต่เรามีสี่ เก็บไว้ตู้หน้ากับเปิดตอนนี้ ให้มันได้เศษ เปิดสิรออะไร เพื่อน้องมังกรแล้วล่ะก็ ผมทำได้อยู่แล้ว ว่าแต่ตัวนี้ความสามารถมาทำอะไรได้นะ นั่นสินะ เปิดไปไม่รู้ความสามารถ นี่ละตัวฉัน โอเคคุณจอ คุณ ผมเปิดแบบ ผมไม่อ่าน skill คุณ ผมไม่สนใจว่าคุณจะมี skill ยังไง โจมตีเป็นยังไง ผมรู้แค่ว่าคุณเป็น support และทีมผมมี support สองตัว damage สองแท้งหนึ่งคือตัวละครหลัก มันหมายความว่าคุณ ไม่มีที่ อยู่ใน เขาเรียกอะไรนะ อยู่ในทีม ใช่ไหมคุณจอ คุณไม่มีตำแหน่งอยู่ในทีมผม เพราะว่าในทีมผม อ่า damage หมู่ damage เดี่ยว โอเค โอเค ขอโทษครับ ขอโทษครับคุณจอ เออ กูโดนการันตี ไอ้เหี้ย มามามาดิมา <laughs> มามารีบขึ้นรีบขึ้น เอาตั๋วมา เอาตั๋วมา เดี๋ยวผมติ๊กครึ่งเอง โอ้เหลือจะเชื่อแม่งมึงให้สีฟ้ากู แล้วแต่ โอ้โหสามสิบหกครั้งคุณไม่ยอมขึ้นมาคุณจอผม ผมขอโทษ คุณจะได้อยู่ในทีมผม ผมจะเปิดทีละใบ เพื่อจะดูว่าคุณ จะออกมาไหม ได้ที่หนึ่ง
カッセル学院錬金マシン楽団孔明だ。
หายไปแล้ว อ่า หายไปแล้วหนึ่ง เหลือห้านะคุณจอ คุณต้องออกมาก่อนห้า ใบที่สี่ skip เลยไอ้หมอ
カッセル学院錬金マシン楽団孔明だ。
มึงอย่าเพิ่งมา สองรอบแล้ว สองรอบแล้วไอ้หมอ รอบที่สามนี่ไม่ควรนะ เอาละ เหลืออีกสี่นะ โอ้จากไอ้หมอเป็นไอ้นี่ เรนมอนโต แล้วอะไรเลขสามเลขสาม โอ้ไม่เป็นไรครับคุณ
私は桜井桜井
<coughs> คุณ
それ
ซากุไรนะมีนะ
学院日本支部の
นามิ <laughs> ไม่เป็นไรผมให้อภัยคุณ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
これからよろしく。
มึงเหลืออีกสองครั้งนะไอ้ <laughs> มึงเหลือแค่อีกสองครั้ง จอมบุกัน เหลืออีกสอง แต่คุณไม่ออกมา เน็ตก็ไม่เสถียรเอาละชิบหายละกูดูทรงละ ตุ้ม
白星です。カッセル学院物学学科の
ไม่เป็นไรคุณวางป่อง
えっと
วานปอนเชีย
研究員です。
ชื่อไม่เงินเชื่อใจ เอาล่ะเลยครั้งเดียวก่อนที่กูจะโดนการันตี คุณ ยอมุนกันเดอร์ คุณจะออกมาใช่ไหม ผมไม่ข้ามคันศีลด้วยคุณยอมุนกันเดอร์ ผมจะออกให้คุณได้แสดงสายานุภาพ มันแค่คันซีนเปิดตัวละครแล้ววะ อืมยืนเด่นอยู่คนเดียวไอ้หมอนั่นคือใคร
ほら、聞こえるでしょ。弔いの鐘の音が。
มันคือเธอนั่นเอง
あんたさえ良ければ素敵な死を与え。
ขอบคุณมาก ให้ตายสิน้ำตาจะไหล ไปอัพดาวกันดีกว่า ไปอัพดาว เพื่อ skin ไม่ไม่ มาได้ตุงติงตุงติงตุง สองดาว
死の国に
แล้วก็ตุงติงตุง
あんたの居場所を用意。落ちゆくのは冷ややかな静寂。
ไม่ได้อะไรเลย ฉันได้แค่ เฮ้ย มีเหลือเว้ย โชคชะตา จะนำพา ให้เรา มาเจอเจอกันใช่ไหมคุณยอมบุญกัน เด็ก <laughs> ขอให้ โชคชะตา อยู่ข้างท่าน คำพูดตัวละครอะไรวะ จำโอ้โชคชะตา
ほら、聞こえるでしょ。弔いの鐘。
<laughs> เนื้อ โชคชะตา
あんたさえ良ければ素敵な死を与えてあげる。
อยู่ข้างท่าน รับดาว อยากได้ skin นะ สามดาว
あんたの居場所を用意しといてあげるよ。
ได้ อ่าโชคชะตา อืม โชคชะตา พอแล้ว เดี๋ยวโชคชะตาไม่มีพอ <laughs> ไปกับเกมอื่น ไว้เจอกันใหม่นะครับ บอบายบาย แล้วเจอกัน ขอให้สนุกกับการรับชม